สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเจลีกนัดกลางสัปดาห์ดีกว่า เกมที่ 26 ประจำวันอังคารที่ 3 พฤศจิกายน 2020 นะฮะ เริ่มกันที่ซางันโทสึเปิดบ้านเสมอกับนาโกย่าแกมปัสเอทไป 0-0 คู่ของวากาตาเซนไดกับคาชิวะเรโซ อันนี้เลื่อนการแข่งขันไปก่อน โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านแพ้ให้กับคาชิมะแอนเลอร์ 2-3 เซเรโซโอซาก้าก็เสมอกับกัมบะโอซาก้า 1-1 คาวาซากิฟรอนทาเล่ครับแพ้ให้กับทางคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป 0-2 ชิมิซุเอสพาวก็เปิดบ้านเอาชนะวิเซลโกเบ 3-1 โยโกฮาม่า FC แพ้ให้กับโออิตะทรินิต้า 2-3 และก็ทางซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเสมอกับอุรุวะเรดไดมอนด์ไป 1-1 นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้คาวาซากิฟรอนทาเล่ครับแม้ว่าจะแพ้ไปแต่ก็ยังยึดจ่าฝูงที่ 68 คะแนน อันดับ 2 เป็นกัมบะโอซาก้า 52 คะแนน อันดับ 3 นาโกย่าแกมปัสเอส 49 คะแนน อันดับ 4 เป็นเซเรโซโอซาก้า 49 คะแนน อันดับ 5 คาชิมะเลอร์มี 48 อันดับ 6 FC โตเกียว 47 อันดับ 7 โยโกฮาม่าเอฟมารินอส 44 อันดับ 8 อุระวะเรดไดมอนด์ 42 และก็อันดับ 9 คาชิวะเรโซมี 41 คะแนนไปต่อกันที่อันดับ 10 ตอนนี้เป็นซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาที่เก็บไป 39 คะแนน อันดับ 11 วิสเซลโกเบ 36 คะแนน อันดับ 12 โออิตะทรินิต้า 33 คะแนน อันดับ 13 คอนซาโดเล่ซัปโปโร 30 คะแนน อันดับ 14 โยโกฮาม่า FC 24 คะแนน อันดับ 15 ซางานโทสึ 22 คะแนน อันดับ 16 โชนันเบลมาเล่ 17 คะแนน อันดับ 17 ชิมิซุเอสพาว 17 คะแนน แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นวากาต้าเซนไดที่เก็บไป 14 คะแนน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าฤดูกาลนี้ไม่มีตกชั้น แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นไมเคิลโอลุงกาของเรโซที่ซัดไป 23 ประตู แล้วก็เคนตะนิชิซาวะของชิมิสุครับแอสซิสต์มากที่สุดที่ 10 ลูก เดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมเจลีกนะต่อไปก็จะเป็นเกมนัดตกค้างแล้วก็เกมเตะก่อนนะฮะก็เริ่มกันที่วันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายนก็จะมีวากาต้าเซนไดเปิดบ้านเจอกับซางานโทสึแล้วก็โยโกฮาม่า FC พบกับวิสเซลโกเบวันพุธหน้าครับ 11 พฤศจิกายนมี FC โตเกียวเปิดบ้านเจอคอนซาโดเล่ซัปโปโรกัมบะโอซาก้าเจอวิสเซลโกเบซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาพบกับทางนาโกย่าแกมปัสเอและก็โชนันเจอกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอส